สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาฝึก การร้องโน้ตนะครับ เพลงลาวเสียงเทียนสองชั้นนะครับ เดี๋ยวนำวิดีโอนี้เป็นตัวอย่างในการฝึกซ้อมนะครับ เริ่มเราจะปรบมือก่อนสองห้องสองจังหวะ ลาลาลาซอนลาโดซอนฟามี เลซอนซอนซอนมีเลมีซอนโดเลมีเลโดลา โดลาซอนมีซอนลาโดเลมีเลโดมีเลโดเลมี โดเลมีเลโดลา โดลาซอนมีซอนลาโดเลมีเลโด ซอนลาซอนมีซอนเลมีซอน ซอนลาซอนมีเลโด เลมีเลโด มี โดเลมีเลโดลา โดลาซอนมีซอนลาโดเลมีเลโด ครับ จบของ ลาวเสียงเทียนสองชั้นนะครับ ก็ให้นักเรียนนำคลิปนี้เป็นตัวอย่างในการฝึกซ้อมนะครับ ขอบคุณครับ